สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พอมีแดด เราก็ออกข้างนอก พอมาถึงที่มืด มืดมาแล้วนะคะ <laughs> ทุกคน ทุกคนดูบรรยากาศวันนี้ บรรยากาศสวยงามมากนะคะ วันนี้จะมาที่ อุ้ย วันนี้น้ำลดนะคะ ทุกคน เห็นน้ำไหม น้ำลดเยอะเลย น้ำลด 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 พี่ตายลืมดูไปตั้งนาน แต่เดี๋ยวจะเดินลงไปดูที่ข้างล่างนะคะ ว่าจะเจอปูไหม เจอหอยไหม นี่ก็เป็นที่ท่องเที่ยวนะคะ สวยงามมาก ให้ทุกคนได้รับชมนะคะ นี่คือทะเล จะมีกลิ่นปู กลิ่นหอยนะคะ น้ำมันจะขึ้นมาให้ทำให้เรารู้ว่าเป็นบรรยากาศแบบนี้ บรรยากาศถามว่าสวยไหม ครึ้มนะคะ ครึ้มนะคะ ครึ้มมาก ตอนนี้ก็จะมีให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ที่ถ้าเข้าไปเส้นนี้นะคะ นี่คือเป็นยอกฮาเฟินนะคะ ทุกคน เดี๋ยวทุกคนดูนะคะ นี่ แต่เดี๋ยวจะไปอีกฝั่งหนึ่ง ทุกคนอาจจะได้เห็นนะคะ ทุกคนอาจจะได้เห็นว่ามีปูไหม มีปูไหม มีปูไหม ทุกคนน้ำลดเยอะเลย เห็นไหมคะ น้ำลดเยอะเลยอ่ะ อือฮึ เนี่ย ให้ทุกคนซูมดูใกล้ๆ ดูที่จอดเรือนะคะ ที่จอดเรือไปถึงตรงนู้นเลย เห็นไหม ไกลมากเลย ที่จอดเรือ แต่เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าตรงนู้นเราเข้าได้นะคะ แล้วจะมีปูมีหอยให้เราได้ชมไหม เดี๋ยวตามไปดูนะคะ บรรยากาศสวยงามมาก เห็นไหมคะทุกคน ดูจะครึ้มๆนะคะ แต่ก็เป็นบรรยากาศที่ดูแล้วเย็นสบายสำหรับเรานะคะ ก็เลยออกมาข้างนอก เอาบรรยากาศสวยๆนะคะ เพราะว่าจะมีวันนี้ที่มีแดดหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ไม่มีบรรยากาศแบบนี้อีกแล้ว ก็เลยออกมาเอาคลิปสวยๆให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ดูบรรยากาศวันนี้ ครึ้มมาอีกแล้ว
Teken, ik zou papier tekenen.
ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน ทุกคนดูนะคะ ไอ้ทุกคนบรรยากาศ โอเค โอเคนะคะ โอเคนะคะ พอดีมีรถมาข้างหลังด้วย โอเค เดี๋ยวค่อยปั่นอีกที โอเคนะคะ ไปต่อนะคะ ไปต่อนะคะ วันนี้ปั่นจักรยานออกมานิดนึงนิดนึงนะคะ ให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศ ทุกคนเห็นไหมบรรยากาศสวยไหม มีแดด มีครึ้ม มีฝน อาจจะเล็กๆน้อยๆ แต่เดี๋ยวจะลงไปดูว่ามีปูข้างล่างไหมนะคะทุกคน ที่อยากจะให้ทุกคนได้ดู เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูนะคะ อ่าฮะ ก็เป็นวันที่ทุกคนได้เที่ยว ได้เที่ยวแล้วก็หยุดพักผ่อน จะพาทุกคนไปดูปูนะคะ ว่าจะมีไหม แต่น่าจะมีเนาะ เพราะว่าบรรยากาศแบบเนี้ย เพราะที่ตรงนี้เราลงไม่ได้นะคะ กลัวจะลื่นนะคะทุกคน กลัวจะลื่นนะคะ ก็เลยไม่กล้าเสี่ยงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปมีที่ลงนะ เพราะน้ำลดเยอะเลย น้ำลดให้เห็นเลย ทุกคนเห็นไหมคะ นี่เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะคะ บรรยากาศสวยงาม สวยงามมากเลย นี่ทางเข้าเมืองนะ ทุกคนเห็นไหม อยากจะดูน้ำว่ามีปูไหมแค่นั้นแหละ แต่เดี๋ยวจะจอดจักรยานตรงนู้น แล้วก็จะลงไป เพราะมีที่ให้ลงอยู่นะคะ อยากจะดูว่ามีปูไหม แต่ตรงนี้ก็คือถามว่าทานได้ไหม อย่าทานดีกว่า เพราะว่ามีน้ำมันนะ น้ำมันเรือประมาณเนี้ย ก็ไม่สะอาดสักเท่าไหร่นะคะ ก็อย่าดีกว่า แต่ว่าเนาะ บรรยากาศก็โอเควันนี้ บรรยากาศถามว่าดีไหม สำหรับเราว่าดีนะคะ ไม่ร้อน เพราะเราไม่ชอบร้อน ถ้าร้อนแล้วกลัวจะผิวเสีย <laughs> เป็นคนที่กลัวมากนะ กลัวผิวเสียนะคะ ใช่ ถ้าออกแดดมากๆเนี่ย จะทำให้เราผิวเราจะเสีย เพราะว่าเราไม่ชอบบรรยากาศร้อนๆจ้ะ ทุกคนเห็นไหม น้ำจะลงลึกเลย ทุกคนเห็นไหมคะ นี่เรือกำลังจะออกนะคะ ทุกคน เนี่ย เรือตรงนี้ ทุกคนเขาก็จะ ทุกคนเห็นไหม ให้ทุกคนซูมให้ทุกคนดูนะ อ่าฮะ เดี๋ยวนะคะ นี่คือทุกคนกำลังจะออกเรือ เรือกำลังจะออกแล้วนะ นี่ทุกคนให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ นี่ทุกคนก็นั่งเรือแล้วนะ ตอนนี้ก็จะออกไปกลางทะเลเลย ก็เที่ยวหนึ่งก็ประมาณต่อคนนะคะ ก็ 40 ยูโร ทุกคนหารไปเงินไทยเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็ยูโรหนึ่งก็ 39 บาทกว่านะคะ ให้ทุกคนดูได้เลยนะคะ อือฮึ นี่ มีร้านอาหารทุกอย่างนะคะ นี่ทางลงนะคะ ต้องระวังหน่อยนึงนะคะ ทางลงเรือนะคะเนี่ย ทุกคนสามารถจองตั๋วได้แถวนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีที่ออฟฟิศขายจองตั๋วโดยเฉพาะนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ทางนี้ก็เป็นทางลง เห็นไหมคะ ทางลง เห็นไหมคะ ทางลงค่ะ ทุกคน ก็จะออกแล้วค่ะ เรือก็จะออกแล้วนะคะ เห็นไหม นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ได้เอาให้ทุกคนได้รับชม เห็นไหมคะ บรรยากาศสวยงามมาก ทีนี้เรือก็จะออกไปอีกที่หนึ่งนะคะ เขาจะเจาะจงว่าเราจะไป 3 ชั่วโมงนะคะ 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนะคะ 3 ชั่วโมงเรือจะออก เรือนี้ก็น่าเล่นนะคะ นี่เป็นที่ท่องเที่ยวนะคะ นี่ที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่เราอยู่ ทุกคนเห็นไหม นี่เป็นที่ท่องเที่ยว บรรยากาศอาจจะครึ้มนะคะ บรรยากาศอาจจะครึ้มนะคะ แต่ว่าเป็นบรรยากาศที่ดูแล้วแบบน่านั่งเรือเพราะอากาศไม่ร้อนจัดนะคะ ทีนี้เรือเริ่มจะออกแล้วนะทุกคน ให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ บรรยากาศวันเนี้ยครึ้ม ครึ้มมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่วันนี้ เมื่อเช้านี้ตอนที่ออกมาแดดจ้า แดดจ้ามากนะคะ แต่ว่าตอนนี้ น้ำก็ลด ทุกคนให้ทุกคนดูนะคะ นี่คือหอยนะคะ นี่คือหอยนะคะ ทุกคนที่เกาะอยู่ตรงนี้คือหอยนะคะ เนี่ยหอยนางรมนะคะ หอยนางรมนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถทานได้นะคะ แต่ว่ามันก็เป็นน้ำมันเนาะตรงเนี้ยนะคะ ก็อย่าดีกว่า ใช่ไหมนี่คือหอยนะคะ หอยนางรมนะคะ นี่ดูไปดูมาก็พาทุกคนมาดูหอย <laughs> เห็นไหมคะ เยอะมากเลยนะคะ หอยจะเกาะอยู่ตรงกับหินประมาณนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมเนี่ยก็เยอะมากเลย หอยเยอะมากเลยทุกคน เห็นไหมเห็นหอยไหมเอาหอยให้ทุกคนดู <laughs> ทุกคนอยากเห็นหอยไหม เห็นไหมคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝนมาแล้วฝนมาแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สุดท้ายก็พาทุกคนมาดูหอยฝนตกแล้วนะคะ ทุกคนดูน้ำฝนตกนะคะ เนี่ยฝนตกแล้ว ก็จะกลับบ้านแล้วฝนตกนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดให้กำลังใจด้วยนะคะ Love love รักๆกับทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ เอาหอยให้ทุกคนดูนะคะ บ๊ายบาย ปูนปูน